นี่นะครับ นี่เราก็ปูพื้นเรียบเรียบนะครับพื้นเรียบเนาะ อ่านี่เป็นรูน้ำลงนะ นี่ก็ปูละ เก่า เนี่ย ปูละตรงกลางเป็นร่องน้ำนะ อัดโฟมนะอัดโฟมขาวเนาะตรงกลางมัน ตรงข้างในอัดโฟมขาวนะแล้วก็ท้าย ท้ายนี่ก็จะปูเหมือนกันนะปูขึ้นมา แล้วก็อัดโฟมขาวเหมือนกันนะนี่ ปูขึ้นแล้วอัดโฟมขาว <coughs> นี่ปูละ อัด ก็ใช้นี่ฮะ ใช้โฟมเนี่ย เป็นตัวประสานเนาะใส่ตรงพื้นอันไหนที่ยุบหรืออะไรก็ใส่อันนี้ไปนะครับ ทำเป็นแบบนี้นะฮะ ใช้โฟมก้อนแบบนี้ครับ ก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนาะอัด อันนี้ก็ เดี๋ยว ใส่ก็จะปูอีกนะปูแล้วมันมีร่องลงไป ร่อง slope เป็นคล้ายๆอันกลางนะครับ จะได้มีที่นั่งแล้วก็ ป้องกันเนาะป้องกันการจมเนาะเวลาน้ำเข้ามันจะไม่จมนะครับ นี่ นี่ก็ปูหนาเหมือนกันนะฮะนี่ ลึกเหมือนกันนะนี่ ตรงนี้ก็ห้องขังเหยื่อเนาะเราก็ ปีเขาจะปิดกันแต่นี่เปิดไว้เป็นห้องขังเหยื่อ อันนี้ก็เอาไว้เก็บสมอ เก็บของจริงเป็นห้องอับเฉานะแต่เราทำตัวนี้แทนแล้ว ก็ไม่มีปัญหา เวลาพื้นแตกพื้นอันนี้มันก็ หมดปัญหาไปนะเพราะ ยังไงมันก็ลอยเนาะมันมีโฟมสองสองจุดละเดี๋ยวข้างหลังอีกจุดหนึ่งสามจุด สบายเลยครับ ไม่ต้องกลัวแล้วครับ หายห่วง โอเค